<laughs> มาแล้วเด้อหลังจากสงกรานต์แล้วพี่น้อง สี่เกียรติ เจ้าเก่า ที่ลุยมื้อนั่นล่ะ ที่ลุยมือฝนตก ก่อนสงกรานต์ล่ะพอแต่สงกรานต์แล้วมาอีกซะแล้วบัดนี้เนี่ย มาไถอีกเด้อบัดนี้ถ้า ยาวๆไปนำกันว่ามันสิไถได้อีกบ่เด้อพี่น้องมาแก้มือมื้อนั้นเด้อล้างมือออกเด้อ <laughs> โอ้เฟ้อ ยาวๆไปนำกันเลยมื้อนั้นมันไถบ่ค่อยได้เนาะพี่น้อง มื้อนั้นมื้อนั้นฝนตกใหม่พากันมาไถเลยเสร็จแล้วก็บ่ได้มื้อก่อนสงกรานต์น่ะ บัดนี้สงกรานต์แล้วมื้อเดียว มาอีกเด้อบัด ฮะ ที่สิมื้อตุยลุยตุยลุยจังได๋วะ ยาวๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยาวๆนี่ขวมมาให้มีน้ำต้น นี่ขวมมาซะเบิ่ง ไปให้นี่ก่อนต้น โอ้ลุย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 ให้มีน้ำเด้อพี่น้อง ให้ไม่ตมไม่น้ำเลย นี่ให้เดียวนี่ อ่า ไปดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้า ลอยผ่านเราก็ได้ดอก แต่ไม่เป็นอะไร มีให้เดียวนี่เนาะ แน่นอนแน่นอนแน่นอน ฮะ ไปรับจ้าง น้ำเบิ่งเลยฮะ น้ำมันน่ะมีแต่น้ำเด้อ ดินก็สิอมน้ำอยู่น้ำสักพอเดี๋ยวสิไถได้แน่ละบัด อืม เอาเงาน้ำกันเด้อพี่น้องเมื่อ สี่เก้า เฮ้ยบ่แม่น สี่เจ็ดเด้อพี่น้องรถคันนี้รถสี่เจ็ดแล้ว เต็มตาบ่ น้ำ น้ำแดงปื้อปื้อ เฮ้ยลุยลุยลุย ฮะ นี่ให้เดียวนี่ละอดสมอดสาว <laughs> ว่ากล้าลงปลาผีบ่ เออ น้ำก็ไหลเรื่อย ไถแท้ละบัด โอ้ยหยุดตกการลงหันสามมือเด้อ <laughs> สูบยาโอ้ย เอ้ย อืม โอ้บัดลอยดีตัวเนาะ อืม อืม ไม่ แต่ลูกเขาเด่นพี่น้อง ลูกเขาเกิดเงา มันกับต้น ผู้ไทย รถเจ้าของหน้ามัน รถเจ้าของหน้า ก็ผู้ผู้ขับมันเป็นเจ้าของหน้าผู้ขับบ่จ้างมาขับ ในมัน เอาเงากันน้ำกันเลยมื้อนี้ อืม เอา ลุยลุยลุย ผานว่าเขาดีไปแล้วเราเลี้ยงผานเนาะ ผานว่าเขาเพราะเป็นตม อืม ขัดอยู่ดอก อืม มา ขี้เกียจเด้อพี่น้องขี้เกียจขั้นลุยเหมือนนั่นล่ะ น้ำดำปื้อปื้อวะน้ำเพียงเน่าเหรอ อืม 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 เออ อุ้ยดีตัวละลอยน้ำลอยตมเลย สี่เจ็ดก็ได้ อืมมาแล้วบู อืม ลอยน้ำลอยตมเลยบัด ลอยฟางตั้งหากมีหอดฟางอ่ะ งานงานบ่ใหญ่ปานใดดอก ขี้ตมสิมันเลี้ยวยากหน่อยหนึ่งแล้วรถ รอดไหมจะรอดไหม กันรวยรวยอยู่นี่แหละ มือนั้นมัน ดินบ่ทันลมปานใดนะมือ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 ก่อนสงกรานต์เนาะพี่น้อง มันเป็นดินแข็งแข็งหนังหนามันวันละมือนี้มันอยู่น้ำมาได้บัด ดินก็สิลมๆเลี่ยมๆแล้วบัด มาแล้วมาแล้วอ่าชมชมกันเด้อพี่น้องเด้อสี่เจ็ด สี่เจ็ดแรง เออ คักคักคักอยู่ดอก <laughs> เอ้า โอ้น้ำแล่นน้ำหองอาดลาดอาดลาดเด้อ น้ำแล่นน้ำหองน้ำร่องไถ คักคักคัก เออ คักอยู่ดอก เจ้าของนาก็มาเป่งน้ำบอกให้หลาย ไถถมเฟียงไถถมหญ้าไถถมเขาโอ้ยเน่าดีไปแล้วล่ะบัด น้ำเหม็นอื้อๆเลย <laughs> ใส่ <laughs> หลง <laughs> หลงเกียร์แล้ว <laughs> ลงหน้าลงหลังแล้วซูเฟอร์ ว่าสิถอยหลังใส่เกียร์ถอยหน้าไปแล้วเดินหน้าไปแล้ว มันบ่ได้ลาก แห้งดอกหางมันนั่น ดินมันลมๆบ่ได้ลากแห้งดอกเด้อพี่น้องแต่ว่าโตรถน่ะมันเวลามันตีนมันหันมันมีแต่ขี้ตมมันหันลุยๆลุยมันบ่ค่อยอยากไป บ่ค่อยอยากไปปานใด มันบ่มีแห้งบืนมันมันว่ามัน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 อันนั้นตม มันเหมือนตม มันอยู่สองรอบแล้วบัด กลับไปกลับมาก็แล้วเด้อพี่น้องบัดพามาเบิ่งสี่เจ็ดแก้มือมื้อนั้นเด้อ แก้มือพาน้ำมื้อนั้นมื้อนั้นมันก็สิคันแม่นดินลมมันสิพาน้ำมันก็ได้อยู่ มื้อนั้นดินมันถูกฝนใหม่ซั่นตั่ว เลยบ่ได้ ล่างลวงหัวงานนั่น กลับไปกลับมาเที่ยวเดียวก็แล้วท่าน โอ้นกหลายเพราะนกเนาะนกมันหากินแมงหรือหยังพุ่นเนาะ หากินแมลง อืมตีนหนาขวางละงางละเอ้า โอ้น้ำยวกเลย น้ำยวกไหลน้ำเลย <laughs> อืม โอ้ถ้าคุณน้ำลึกหลายแล้วท่าน เดี๋ยวรอบเดียวนะป่ะมันสองรอบป่ะ เลี้ยงผานไว้ละ บ่คันบ่เลี้ยงผานผานก็สิลงแล้ว รถก็สิเบือนบ่ไหวคือเก่าล่ะแต่มันเบือนแต่โตมันก็มันก็บ่ไปเนาะมันคาขี้ตมมันฟรีตมมัน อืม นะ รอบสุดท้ายไปก่อนแม่นบ่ บ่แม่น เอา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  จมจม <laughs> เอ้ยเอาเอา เอ้ยแต่จมแล้ว กลับมาวันนี้แต่เบิ่งเด้อว่าเดี๋ยว เอา คักคักอยู่นัก อืม เดี๋ยวจะคว้าเดี๋ยวด้วยกล้าขึ้นมาบ่นะเดี๋ยวนะ ถอยเอาเลยบ่นะ เดี๋ยวคล้องเดี๋ยวเด้อพี่น้องให้นี่แล้วแล้วเสร็จแล้ว ถอยมา เออตอนนี้แต่มา เอาเอาเอา โอ้เลี้ยงสารเนาะ เออผ่านด้วยดีให้นี่ ผ่านไปด้วยดี ลมดีตัวเนาะให้มันดำเลยดีเด้อ อันนี้มาตีดีดำบัดไปให้ไหมแล้วพี่น้องมา ไปให้ไหมแล้ว ของเจ้าบ่ไทยไงดิ
บ่บ่บ่
เตี้ย เออเออ
มักตรงมักน้ำเนาะ
เออ <laughs> มักตรงมักน้ำเจ้าของ
มักน้ำเนาะรถคันนั้น
เจ้าของซีเก่าเด้อ เดี๋ยวมันจะไปให้นั่นต่อเด้อพี่น้องวะ โอ้ ไทยอย่างเงี้ยกันลมรัวรัวรัวก็เลยบาดพุ่น เออพี่น้อง ทบคลิปเด้อคลิปนี้เด้อพามาเบิ่งสี่เจ็ด แก่มือไถน้ำ ไถได้ดีอยู่ดินอ่อนดีอยู่ ดินอ่อนดินชื้นดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อ จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ